สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ วันนี้เรามีนิทานเพลย์โมบิลตอนจูเลียนอยากเข้าห้องน้ำมาฝากค่ะ ผมกลับมาแล้วครับ สวัสดีครับคุณแม่ จูเลียน จูเลียน ลูกจะรีบไปไหนน่ะโอ้ วันนี้ที่โรงเรียนเรียบร้อยดีครับ ไม่มีอะไรครับ โอ้ผมต้องรีบแล้วครับ อะไรนะจูเลียน เดี๋ยวก่อนสิลูก อะไรครับคุณแม่ ผมจะรีบไปเข้าห้องน้ำครับ รอเดี๋ยวสิลูก อะไรครับ ผมจะเข้าห้องน้ำ ผมปวดท้อง ผมต้องรีบไปห้องน้ำครับ นี่คุณป้าโทรศัพท์มานะ คุณป้าอยากคุยกับลูก รีบรับโทรศัพท์ก่อนสิ ไม่ได้ครับ ผมปวดท้อง ผมจะรีบไปเข้าห้องน้ำ ผมทนไม่ไหวแล้ว จูเลียน นี่ อย่าเสียมารยาทสิจ๊ะ คุยกับคุณป้าสักหน่อยสิลูก โอ้โห ผมปวดท้องครับคุณป้า ผมสบายดีครับ ครับ ครับงั้นแค่นี้นะครับ จูเลียน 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 มาแล้วเหรอลูก ขึ้นมาข้างบนหน่อยสิลูก อะไรกันครับคุณพ่อ ผมปวดท้อง ผมจะเข้าห้องน้ำ จูเลียนลูก มานี่เร็วๆ มานี่ก่อน พ่อมีอะไรจะให้ดูนะ อะไรครับ ผมจะเข้าห้องน้ำ ผมไม่ไหวแล้ว มันด่วนมากๆ ผมจะกั้นไม่ไหวแล้วนะครับ พ่อมีคำถามจะถามลูกนะ คุณพ่อครับ ให้ผมเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมครับ แต่พ่อขอถามแป๊บเดียวเองนะจูเลียน แต่ผมไม่มีเวลาแล้วครับ คำถามง่ายๆเองจูเลียน แต่ผมอยากเข้าห้องน้ำครับ ผมทนไม่ไหวแล้วครับ โอ้จูเลียน ลูกไม่สนใจพ่อเลย ลูกไม่อยากเล่นกับพ่อแล้วใช่ไหมเนี่ย ขอบใจมากๆนะจูเลียน โอ้ยผมทนไม่ไหวแล้วครับ โอ้ยผมปวดท้อง ปวดท้อง โอ้ยห้องน้ำ ใครอยู่ในห้องน้ำนะ ใครอยู่ในห้องน้ำ ผมจะใช้ห้องน้ำ โอ้ย เอมม่า ออกไปก่อนได้ไหม พี่อยากใช้ห้องน้ำน่ะ ไม่ได้นะจูเลียน เธอต้องทนก่อน รอก่อนสิ แต่ผมทนไม่ไหวแล้วนะ ผมปวดท้อง เอมม่า ออกไปก่อน จูเลียน พวกเรากำลังใช้ห้องน้ำนะ พวกเธอก็ต้องรอก่อนสิ ก็ได้ ก็ได้ งั้นผมจะไปที่สระว่ายน้ำนะ ไปอึในสระว่ายน้ำดีกว่า ในสระว่ายน้ำไม่มีคนอยู่ ลงไปอึในสระว่ายน้ำก็น่าจะดีนะ จูเลียน ลูกไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ไหนบอกว่าปวดท้อง ก็รีบไปเข้าห้องน้ำสิจ๊ะ แล้วมาเล่นมายืนอยู่ตรงสระว่ายน้ำทำไม นี่ แม่รู้นะว่าจะไปอึในสระว่ายน้ำ มันอึในนั้นไม่ได้นะจ๊ะลูก โอ้คุณแม่ครับ ผมยังไม่ได้ทำนะครับ แต่ว่าห้องน้ำข้างบนมันไม่ว่าง เอมม่าใช้ห้องน้ำอยู่ งั้นลูกก็ต้องรอก่อนสิจ๊ะ อดทนนิดนึง แต่ผมรอไม่ไหวแล้วนะครับ ผมจะใช้ห้องน้ำ โอ้ยสาวๆ ออกไปก่อนเดี๋ยวนี้นะ ผมขอใช้ห้องน้ำก่อน นี่ พี่ฮันน่าดูนี่สิ เรามาเล่นแต่งหน้าทำผมกันเถอะ นี่จูเลียน พวกเราใช้ห้องน้ำอยู่เหมือนกันนะ เธอต้องรอก่อนสิ โอ้โหปวดท้อง <laughs> ผมรอไม่ไหวแล้ว หรือว่า จะไปถ่ายในสวน ไปอึในสวนดีกว่า อึตามพุ่มไม้ นี่จูเลียน ลูกจะไปไหนน่ะ ห้องน้ำอยู่ข้างบนนะจ๊ะ แต่ว่าเอมม่ากับฮันน่าอยู่ในห้องน้ำครับ โอ้ยผมทนไม่ไหวแล้วผมปวดท้อง ลูกต้องไปรอใช้ห้องน้ำข้างบนนะจ๊ะ ก็ได้ครับ งั้นผมไปนอนรอบนเตียงดีกว่า เผื่อว่าจะดีขึ้น เฮ้ย โอ้ยปวดท้อง โอ้ย โอ้ย เมื่อไหร่จะเสร็จนะ เอ๊ะ นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ตรงนั้นมีป้ายบอกว่ามีห้องน้ำด้วย ลองไปดูดีกว่า โอ้ ห้องน้ำว่างแล้ว ว้าว ไม่มีคนอยู่ด้วย เอ๊ะ ฝันไปเหรอเนี่ย โอ้ โอ้ย ตอนนี้เอมม่ากับฮันน่าคงใช้ห้องน้ำเสร็จแล้วมั้งนะ นี่ห้องน้ำว่างแล้วรีบไปดีกว่า โอ้ โล่งจังเลย สบายที่สุดเลย จูเลียน ลูกมาทำอะไรนะ โอ้ คุณพ่อ คุณพ่อมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับ แล้วทำไมไม่ใส่เสื้อผ้าครับ โอ้ ก็พ่อกำลังใช้ห้องน้ำอาบน้ำอยู่สิลูก แล้วลูกเข้ามาทำอะไรเนี่ย โอ้ คุณแม่ครับ คุณแม่ ช่วยด้วยครับ ผมเห็นอะไรน่าเกลียดน่ากลัวจังเลยครับ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel สามารถกดปุ่ม Subscribe ได้ฟรี และแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณได้ด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก เรากลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ